สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมสันพิมพานะครับ Technical Support บริษัท Digital Focus นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับ วิธีการติดตั้งระบบ สี่ G Mobile DVR บนรถขนส่งนะครับโดยตัวอย่างวันนี้จะเป็นรถของออฟฟิศของเราเองนะครับจะมีลักษณะการออกแบบนะครับการดีไซน์ แล้วก็การเลือกประเภทกล้องยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ การออกแบบจุดติดตั้งนะครับเริ่มต้นเป็นเป็นข้อแรกนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเราควรจะรู้ความต้องการของลูกค้าให้ชัดเจนก่อนนะครับ pain point ของลูกค้าเนี่ยคืออะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นรถขนส่งสินค้านะครับอาจจะมีการชนท้ายเพราะว่าเรามองไม่เห็นด้านหลังนะครับหรือว่าด้านซ้ายด้านขวาเวลาที่มีรถเข้ามาใกล้ๆเป็นมอไซค์ในบริเวณกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยรถจะค่อนข้างติดนะครับเพราะนั้นเองเนี่ยขณะที่ รถเบียดรถเรานะครับเราไม่สามารถจะเอาผิดใครได้เพราะว่าเขาหนีไปซะก่อนนะครับตัวกล้องตัวนี้ก็จะมาช่วย เป็น หูเป็นตาให้กับเรานะครับคอยบันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างเป็นแบบของรถของ Digital Focus นะครับจะมีกล้องด้านหลังนะครับซ้ายขวาแล้วก็เป็นกล้องหน้านะครับซึ่งตรงจุดจุดนี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางเราเนี่ยค่อนข้างเป็นห่วงสำหรับทีมงานที่ออกไปหน้างานนะครับจุดแรกนะครับเป็นกล้องหน้ารถนะครับจุดนี้เนี่ยก็จะมีข้อควรระวังนะครับเรื่องของตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องเองเนี่ยควรจะเป็นกล้องที่เป็นภาพสีตลอดเวลานะครับไม่มีอินฟราเรดเพราะว่า เมื่ออินฟราเรดทำงานเนี่ยอินฟราเรดจะไปสะท้อนกระจกทำให้ภาพเนี่ยมันฟุ้งนะครับเกิด reflector ของอินฟราเรดทำให้ตัวกล้องเองเนี่ย ไม่สามารถมองภาพอะไรได้นะครับจุดนี้จึงเป็นจุดที่สำคัญนะครับซึ่งการเลือกกล้องอีกอย่างหนึ่งก็คือ ประเภทกล้องที่จะใช้ในการติดตั้งนะครับ ถ้าเราใช้กับรถเก๋งรถที่มีเรียกว่ามีกระจังหน้าค่อนข้างยาวนะครับและเราติดตั้งด้านล่างเนี่ยภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะห่างจากวัตถุค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเราเลือกประเภทกล้องที่ติดด้านบนได้นะครับก็จะทำให้ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยค่อนข้างดีกว่าพอสมควรนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นการเลือกกล้องด้านหลังนะครับการเลือกกล้องในจุดนี้เนี่ยควรจะเลือกกล้องที่มีอินฟราเรดนะครับเพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ยจะได้มองเห็นภาพได้ตลอดเวลานะครับส่วนข้อสองก็คือเลือกเลือกกล้องที่มันไม่มีไมโครโฟนนะครับถ้าหากเลือกกล้องที่มีไมโครโฟนเนี่ยต่อให้จะเป็น ไอ พี หกสิบแปด เนี่ยก็จะมีช่องสำหรับไมโครโฟนรับเสียงนะครับอาจจะทำให้น้ำเข้ากล้องแล้วก็จะมีปัญหาตามมาภายหลังได้นะครับ ก็จากรูปภาพนะครับจุดนี้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นการเลือกกล้องสำหรับด้านข้างนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่าเราสามารถ flip ภาพได้ผ่านตัวซอฟต์แวร์นะครับ ตัวกล้องเองเนี่ยควรจะเป็นกล้องที่มีอินฟราเรดเหมือนกันเพราะว่าเป็นการติดตั้งภายนอกนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือลักษณะของกล้องเนี่ยควรจะ เป็นแผ่น plate ตัวเมาส์เนี่ยควรจะเป็นแนวระนาบนะครับ ขนาดต้องไม่เล็กมากเพราะไม่งั้นเนี่ยจะมีส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวรถมากเกินไปนะครับ ถ้าหากว่ามีส่วนที่ยื่นออกมามากเกินไปเนี่ยเวลาที่เราไปต่อทะเบียนภาษีเนี่ยก็จะมีปัญหาด้วยนะครับ รวมไปถึงโอกาสที่กล้องจะแตกหักจากการเฉี่ยวชนนะครับ เวลาเราเข้าพื้นที่ทุรกันดาร อาจจะมีกิ่งไม้นะครับ หรือว่าเป็นโครงสร้างต่างๆทำให้กล้องเนี่ย มีโอกาสเสียหายได้นะครับ ก็ลักษณะการติดตั้งก็จะประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นการติดตั้งตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในโซลูชันของ สี่ G Mobile DVR เนี่ยจะมีอุปกรณ์เสริมค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกจอมอนิเตอร์นะครับ Voice Intercom หรือว่า จะเป็น G Sensor หรือว่าเซ็นเซอร์ประตูต่างๆนะครับ เราสามารถเพิ่มเข้าไปในโซลูชันได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างการติดตั้งเป็นตัว Voice Intercom แล้วกันนะครับ ตัว Voice Intercom เนี่ยก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการสนทนาสองทางระหว่าง center กับ พนักงานขับรถได้นะครับ ผ่านเครือข่าย สาม จี สี่ จี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งการติดตั้งเนี่ยตัวอุปกรณ์เนี่ยเขาจะมีไมโครโฟน นะครับ แล้วก็มีลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ พนักงานขับรถเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย รอแค่ให้ center โทรมาเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัว Voice Intercom เนี่ยควรจะอยู่ใกล้กับคนขับนะครับ อาจจะอยู่บนคอนโซลตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นบริเวณอื่นที่อยู่ใกล้ๆกับคนขับก็ได้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นการเลือกไฟเลี้ยงไปจ่ายให้กับอุปกรณ์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าระบบรถเนี่ยมันมีระบบไฟค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นเองเนี่ยหากว่าเราเลือกแหล่งจ่ายไฟที่ไม่ถูกต้องนะครับ หรือไม่ได้มาตรฐานดีเพียงพอเนี่ยอาจจะทำให้ระบบรถ มีปัญหาได้ ระบบไฟอื่นๆของรถเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ ยิ่งรถสมัยใหม่เนี่ยมีกล่อง อี ซี ยู ที่คำนวณแรงดันไฟฟ้าค่อนข้างละเอียดนะครับ เพราะนั้นเองเนี่ย เราจึงหลีกเลี่ยงการเชื่อมต่อระบบไฟรถจากจุดอื่นๆนะครับ โดยจะเดินสายยาวตรงมาหาแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ แล้วก็จะคั่นด้วยฟิวส์หนึ่งตัวนะครับ จากนั้นก็จะเดินเข้าไปตามแนวสายไฟเก่าของระบบไฟของรถนะครับ แล้วก็ทะลุเข้าไปยังคอนโซล ด้านในรถนะครับ ถัดมานะครับการเลือกระบบไฟ key นะครับ ระบบไฟ key ก็คือ เป็นกุญแจสำคัญนะครับ ที่จะใช้ในการสั่งการเปิดปิดเครื่อง Mobile DVR โดยที่เราไม่ต้องไปกดสวิตช์ทุกครั้งตอนที่เรา จะใช้งานอุปกรณ์นะครับ เพราะนั้นเองเนี่ย การเลือกไฟ key เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ จะทำให้การ protect แบตเตอรี่หลังจากที่มีการดับเครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ ประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการนะครับง่ายมาก เราต้องหาแหล่งจ่ายไฟที่เป็นไฟ on ก่อนนะครับ โดยการเปิด กุญแจรถนะครับ ถ้าเรา เคยมีการขับรถเนี่ยเราสามารถขับรถได้ เราจะรู้ว่า ล็อกของกุญแจรถเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สี่ล็อกนะครับ ล็อกแรกก็คือล็อก จุดที่สองล็อกที่สองเนี่ยก็คือ เอ ซี ซี นะครับ ล็อกที่สามเป็น on และล็อกที่สี่เป็น start นะครับ เพราะนั้นเองเนี่ยในแต่ละล็อกเนี่ยก็จะมีค่าไฟที่ไม่เหมือนกันนะครับ จุดที่เราต้องการก็คือไฟ on นะครับ ล็อกของคำว่า on นะครับ โดยวิธีการเนี่ยเราใช้มิเตอร์จับที่ไฟนะครับ ระบบไฟตรงแผงฟิวส์ด้านซ้ายนะครับคอนโซลด้านซ้ายของรถ ก็ขึ้นอยู่กับประเภทรถว่า แผงฟิวส์ของลูกค้าเนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะนั้นเองเนี่ยเราอาจจะต้องเสียเวลาในการค้นหานิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราเจอแผงฟิวส์แล้วนะครับ เราก็เอามิเตอร์ไปวัดที่สายไฟแต่ละสายนะครับ ค่อยๆวัดไปเรื่อยๆนะฮะหาจุดที่มันมีไฟ on นะครับ โดยวิธีการคือเราวัดแล้วเจอไฟเมื่อไหร่ เปิดไฟเปิดสวิตช์กุญแจไว้ที่ on นะครับ เมื่อวัดแล้วเจอไฟเมื่อไหร่ให้ลองปิดสวิตช์กุญแจ on ดูมาที่ เอ ซี ซี ถ้าหากว่า แหล่งจ่ายตรงนั้นเนี่ยไม่มีไฟมาเลี้ยงแล้ว ก็แสดงว่าตัวนี้แหละคือไฟ on เราจะสามารถเลือกเอามาใช้ในการสั่งเปิดปิดอุปกรณ์ได้นะครับ ครับถัดมาก็จะเป็นการเลือกจุดติดตั้งเสา จี พี เอส นะครับ ตัวเสา จี พี เอส เนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างเล็กนะฮะ แบบนี้นะครับ ซึ่งตัวเขาเนี่ยจำเป็นต้อง จับดาวเทียมได้อย่างน้อยเนี่ย สี่ถึงห้า ดวงขึ้นไป จึงจะสามารถระบุตำแหน่งของตัวรถได้ เพราะนั้นเองเนี่ยการวางตัวเสาเนี่ยควรจะวางอยู่บนบนคอนโซลนะฮะหรือว่าอยู่ภายนอกตัวรถก็จะยิ่งทำให้เขาจับดาวเทียมได้มากยิ่งขึ้น การระบุตำแหน่งของตัวรถเนี่ยก็จะทำให้มันแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวเสาสัญญาณ สาม จี สี่ จี นะครับ ตัวเสาสัญญาณ สาม จี สี่ จี เนี่ยจะเป็นเสาสัญญาณที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก จะเป็นลักษณะทรงยาวนะครับ ซึ่งเรามักจะซ่อนไว้ด้านในนะครับ เพราะว่า ระบบ เครือข่าย network สาม จี สี่ จี เนี่ยปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ เราสามารถเอาไปรัดเอาไปเก็บไว้ในคอนโซลเพื่อไม่ให้ดูเกะกะได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นจุดติดตั้งเครื่องบันทึกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถยึดใช้น็อตเกลียวปล่อยสั้นๆนะครับ ฝังไว้กับพรมได้นะครับ ไม่ทำให้พรมเนี่ยเป็นรอยมากมากนักนะครับ แนวการเดินสายก็จะ รถทุกรถนะครับก็จะมีช่อง service ไว้ให้เราเอาสายสัญญาณเนี่ยออกได้นะครับ การแกะกิ๊บล็อกด้านข้างนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากมากนะครับ ตัวล็อกเองเนี่ยมันจะมีหมุดอยู่แค่ไม่กี่ประเภทนะครับ ฮะลักษณะนี้ จะค่อนข้างง่ายนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีเป็นกิ๊บลักษณะสีขาวๆอย่างนี้นะครับ เป็นหมุดนะครับ ให้เราฝังไปได้เลยนะครับ แล้วก็ เราจะสังเกตเห็นนะครับ จุดที่เขารัดสายสัญญาณนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินสายสัญญาณทั้งสายไฟเลี้ยงที่มาจากฝากระโปรงนะครับหรือสายจากกล้อง แต่ละจุดนะครับอย่างเช่นตัวกล้องหลังที่เราติดตั้งบนรถกระบะของออฟฟิศเราเนี่ยนะครับตัวสายสัญญาณก็จะเดินลงมาทางนี้ทั้งหมดเลยนะครับขึ้นด้านบนแล้วก็ลงอ้อมลงมานะครับแล้วก็จะมีช่อง ลัดไปกับใต้ท้องรถไปเรื่อยนะครับแล้วเขาก็จะมีช่องให้เราเอาสายโผล่ขึ้นมา ในห้องโดยสารนะครับอยู่บริเวณใต้เบาะของ ผู้นั่งฝั่งผู้โดยสารนะครับแล้วเราก็เอาออกขึ้นมาบนพรมได้เลยนะครับ โดยตัวใต้ท้องรถเนี่ยจะมีลูกยางอยู่นะครับลูกยางตัวนี้เนี่ยจะคอยกันไม่ให้น้ำเข้านะครับแล้วอย่าไปเอาลูกยางออกนะครับให้ใช้วิธีการผ่าเป็นเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็แทงสายขึ้นมานะครับจากนั้นเราอาจจะใช้เป็นซิลิโคนในการป้ายเพื่อป้องกันน้ำเข้าในตัวห้องโดยสารอีกชั้นหนึ่งนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการรื้อคอนโซลจุดต่างๆนะครับผมจะขอพูดคร่าวๆแล้วกันเนาะข้อควรระวังนะครับผมคิดว่าคงจะ ไม่ยากเกินความเข้าใจนะครับเรื่องจุดแรกนะครับตัวเสาตัวนี้เนี่ยมันสามารถถอดได้นะครับแต่มันก็มีข้อควรระวังนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรถสมัยใหม่เนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่า ม่านถุงลมนิรภัยนะครับซึ่งม่านถุงลมนิรภัยเนี่ยเขาจะฝังถุงลมนิรภัยไว้ในบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับเราสามารถเดินสายสัญญาณได้นะครับโดยการแกะลูกยางนี้ออก นะฮะจากนั้นก็ ร้อยสายยึดยึดยึดเข้าไปนะครับค่อยๆแง้มก็พอนะครับพยายามอย่าไปดึงนะครับ ส่วนถ้ารถคันไหนเรารู้แล้วครับว่ามันไม่มีม่านถุงลมนิรภัยนะครับเราสามารถแกะออกมา ได้เลยนะฮะ ตัวกิฟก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ทิ่มเข้าไปในจุดต่างๆแล้วก็จะมีตัวเป็น ขาแหย่ไปที่ตัวล็อกด้านล่างนะครับ โดยหลังจากที่เราเอาสายพวกเสา จี พี เอส หรือสายกล้องต่างๆออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็แค่แทง ตัวกิฟด้านล่างเข้าไปก่อนนะฮะ ลักษณะนี้เราก็ตบ นั้นก็ ยึดกลับเข้าไป เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของตัว กล่องเก็บของนะครับ ของรถ โตโยต้าเนี่ยก็เรียกว่าถอดไม่ยากนะครับมีกิ๊บสองฝั่ง นะฮะ ครับสองตัว แค่นี้นะครับแล้วเราก็ดึงออกมาเราก็จะมองเห็นด้านในนะครับช่องทางตรงนี้เนี่ยเราก็จะเดินสายไฟมาจากแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับมันจะมีลูกยางป้องกันระหว่าง ห้องเครื่องยนต์กับห้องโดยสารนะครับ จากนั้นเราก็ใส่คืน โอเคเรียบร้อย เหมือนเดิมเลยนะครับผมครับก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับกับวิดีโอ preview งานติดตั้งนะครับการเลือกแล้วก็การออกแบบระบบนะครับเพราะนั้นเองเนี่ยวันนี้ก็หวังว่าทุกๆท่านนะครับจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยในการออกแบบระบบ ซี จี Mobile DVR นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสได้พบกันอีกในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ผมสันพิมพาขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ